ชมเอ้ยผมขนลุกอยู่ เขาจมน้ำนานเลยเย็นเนาะเฮ้ยขนลุกว่ะ เดี๋ยวดูพี่ขนลุกซู่เลยว่ะ อุ้ยดิ
นี่ใช่นี่จุเต็มเม็ดเม็ดเลย
ขนลุกเลยเนี่ย ผมขนลุกเลยผมอ่ะ
เอาไม่ต้องเอาไฟขึ้นนะไม่ต้อง
ไม่ต้องใช้ไฟส่อง เป็น
เป็นอะไรพี่
8เหมือนเดิม
มาเนี่ย
เลขอะไรพี่
3
3
3
6
6
6
3 6
36ครับคุณผู้ชมคุณพี่คนมีเซนส์บอกว่า36
นี่เลข6
เลข6
นี่เลข3
เลข 3ก็คือ3กับ6เนาะ
อ๋อ เออ
6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ
อ่าฮะใช่ 6 9ตัวเดียวกัน36
นั่น
36ก็ทั้งนี้ทั้งนั้น
ใครเห็นไหมชัดเลยนี่
โอ้มองแต่ไกลชัดเลยเนาะ
อืม
ก็ยังไงก็
536
536อ๋อคนทางบ้านบอกว่า536
ใช่ครับ อาจเป็นไปได้ 5 5 536 539
อาจเป็นไปได้นะฮะ ครับ
อาจเป็นไปได้ นะครับ แล้วก็50ที่เรามองดูนะ
คือเรือนี่ให้เดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูคือเรืออายุหลายร้อยปีเขาแตกนะ
เอาจูบ ไม่ถึงไม่ถึง
เรือสภาพไม่สมบูรณ์นะ
ถึงกว่านี้เป็นร้อยกว่านี้
เนี่ยชัดเลยเนี่ย3
ฮะ เนี่ยเรือเป็นรูอย่างนี้นะคุณผู้ชม
นี่ไง
อืม
เดี๋ยว
ห้า
เรือเป็นรูตัว อ๋อนี่มีคนซื้อของเด็กเล่นมาให้ด้วย
เขาได้ไงเขาได้ไป
อ๋อเขาได้โชคได้ลาภเขาก็
คนได้
จ้าเขาได้โชคได้ครับ
ซื้อของเล่นมาถวายกุมาร
อืม ก็มีคนได้เยอะเนาะ
เอาจุดยังไงก็จุดธูป
เนี่ยเดินมาดูข้างหน้านะ
ที่ว่าขุดไปนี่นะขุดได้นะ
ธูปเลข
ตรงไหน
ที่ว่า บ้านโคกยาง
ขุด
โคกยางเขาฝัน
ฝันว่าอะไร
ว่า
เอ้าว่าเล่ามาโอ้ยอีกแล้วจะให้เห็นหน้าหน่อยไม่ได้อ่ะ
ฝันว่า นี่ได้ยินแม่พูดรู้ก็มีคนเขาฝันที่กรุงเทพว่าฝันว่ามี ต้นยางอยู่ในน้ำตรงนั้นตรงนั้นเลยไปขุดก็เจอ
อืม
ก็ได้ยินแม่พูดรู้แต่ เรายังไม่ได้ไปหาก็มันอยู่ไม่ไกลหรอก
แล้วเขาบอกตัวเลขมาบ้างอย่าง
บอกแล้ว
พี่
บอกแล้วบอกได้ไหม
เวลาคนมาเนี่ยเคยเห็นวิญญาณเจ้าแม่ตะเคียนแบบจะๆไหมตรงนี้นี่
ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่คนที่เขามาเขาศรัทธาเขาก็ได้ไปนะ
ถ้า
อืม
เขาก็ได้
ใครศรัทธาก็ได้
เขาก็ได้นะ
อาจารย์เดียวรู้สึก
ก็ได้
ยังไงบ้างตอนนี้
ก็ ปกติครับ
กลุ่มที่มา ทำพิธี
อืม
เขาได้กันนะ
แต่ว่าตอนนี้เลขขึ้นที่บนบริเวณ
ได้กัน
เขากลับไปก็ได้
เสื้อเดี่ยวแล้วนี่ คุณผู้ชมครับเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงนี่
ก็ฝันได้
อันนี้เลข3อันนี้เลข6เฮ้ยเหมือน36ที่อกเสื้อเลยอ่ะ เนี่ย อะไรเนี่ย5เฮ้ยนี่5 5 3 6เนี่ยนี่
เลข3
5ตัวเลข3ใหญ่มากเลย
เลข3 ใหญ่
5 3 6
นั่น 36ที่บอกอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ชัดไปตรงนู้นนะ
ทำไมมาออกที่อกเสื้อเลยเห็นไหม5 3 6 เต็มเต็มเนาะ
นี่ 36 จริงๆด้วย
536 5ตัวเล็กๆ
แต่ 36 ชัดมากเลยนะ
มาออกที่ โอ้ชัดมากเลย
ชัดมาก
ก็นี่ไงจะโอ้ต
เออตกใจ เนาะ36 เนาะ
นี่ 3ก็นี่เลข6ไง
ใช่บ่
ใช่ดิ
ใช่
ใช่ดิ
ก็นี่ไงแคปหน้าจอให้จอ
อันนี้5 อันนี้5ไหมพี่อันนี้5ไหม นี่5เนาะเล็กๆ5เล็กๆ
แต่เราก็3ชัดเจนนะ3ชัดเจนให้แคปหน้าจอให้แกเห็นดิ
นี่36หรือ 35 36หรือ35ก็ได้นะ
36ชัดเลย
36ใช่ไหม536เลขที่เสื้อ ใครจะเห็นเป็น563ก็
นี่
นี่เหมือนตรงนี้เมื่อกี้
แล้วแต่
เนาะ
36
นี่ตอนนี้ไอ้นี้ตรงนี้เนี่ยเขาเห็นตอนแรกเห็นตรงนี้
เหมือน เห็นเหมือนตรงนี้ เห็น
536สักพักกระโดดไปอยู่กลางเสื้อกลางอกซ้าย ของอาจารย์เดี่ยว60ครับ
สว่างเกินมองไม่ค่อยเห็นหรอกนะ
536ครับ 536ครับ ผมขอให้แม่ตะเคียนโผล่มาให้เราเห็นด้วยเถอะ
8 87 นี่ไง
เลขอะไร
87
87ก็ยังยืนยัน87เหมือนเดิม
จานเดียวยังยืนยันเลข87นะครับท่านผู้ชมเนาะ จานเดียว
แล้วถ้า87ไม่ออกล่ะอาจารย์เดี่ยวใครจะรับผิดชอบ
ผมชอบก็แล้วแต่ตัว
เงินใครเงินมันใช่ไหม
ผมออกมาจนเกือบโดนหลายรอบแล้ว
เกือบโดน
เกือบโดนแต่งวดนี้
อันนี้8นะฮะ
ไหน8
ไหนจะบอกนะเลข8นะโอเคโดนหน่อย
เอาให้อาจารย์เดียวดู
โอ้ยนี่ 5อันนี้5
โดนมือ อันนี้เลข
เลข8
ใช่อันนี้ 5นี่แปลกเลย
8 นี่
087ทางบ้านเห็น
นี่ 7
อ๋อ087หรือเปล่า
เฮ้ยมัน
แต่ผมมองทางนี้ก็เห็นนะ
เลขอะไรปะ3บอก ให้5เลย
087
เออเลข5ดิ
บอกว่าเลขเห็นห้าบอกห้า
คือประเด็น จานเดียวผมอยากได้ 3ตัวตรงๆน่ะ
ผมว่าเห็นห้า
นี่ไงเลข5
ผมว่าผมเห็นห้า
ผมก็เห็น5
เห็น5
5
แล้วอย่างหนึ่งมันก็เลข7
5 อะไร
ปัดขึ้นบนครับปัดขึ้นบนครับอาจารย์เดียว
5อะไร
857
095อ๋อมีคนทางบ้านบอกว่า095เอ้ยสวยว่ะ
8 5
095
857ก็สวยนะ
095
857ก็สวย
7 เลย
857ก็สวย
7 เลย
857ก็สวยเนาะ
578
578
ทำไมอาจารย์ขนลุกเหรอ
578 ก็สวย
เอาไหมเอาไหม
ไม่แต่ผมว่า
คนลุกบอก
เห็นเลขห้าพอ
เอาจุดก่อน
มันเป็นยังไง
เหอะครับ
ฮะ
มันเป็นยังไงเดี๋ยว
มันเคยเย็นนะหนาวจุด
หนาวเอาเป็นว่าที่อกเสื้อข้างซ้ายของอาจารย์เดียว 60
เนี่ย 36 ยังชัดอยู่เลย
เออเฮ้ย
จดโทษ
536นี่ไง
ไหน
นี่
5
3นี่6ไงชัดอยู่
เฮ้ย นี่5ชัดๆเลยนี่5ใช่ไหมหรือ
นะตรงนั้นเลข3เลย
นี่
อันนี้เลข3ใช่ไหม
จ้า
เลข3
ทำไมผมมองเป็น55ล่ะพี่
เอามือออก
ทำไมเจ้ามองเป็น55
โอ้โหเนี่ยชัดขนาดนี้ชัดเหมือนตัวหนังสือ
ตัวเขาใหญ่
นี่
เลยตัวใหญ่เบ้อนี่โอเคโอเคยิบ
นี่ 3 ตัวใหญ่
โอเคอาจารย์เนียงนี่นิดเดียว
3 5
โอ้ no 6
โอ้ 36 536
เหมือนเลข3เลย
ก็3ก็ 3
เออ
ตัวใหญ่
ก็เหมือนในเสื้อเลยน่ะ
เหมือนในเสื้อเลยมันอัศจรรย์เนาะ
ใช่
นี่จริงๆเลยแต่เราเห็นที่
36 36
36เนี่ย
โอเค
โอเค
ร้อนแล้ว
เริ่มหลอน <laughs> วันนี้เราอยู่ที่วัด
ตกลงกลัวหรือไม่กลัวอาจารย์เดียวมาทางนี้มาทางนี้
โคกระเวียนะครับ วัดโคกระเวียนะครับ
นี่มาดูตรงนี้นี่
ตำบลโคกยางครับอำเภอ
เดี๋ยวมาดูตรงนี้ ฮะ
ปราสาทนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับที่
นี่ฮะให้ดูบริเวณที่ท้ายเรือ
เรือโบราณเรือเก่าแก่นะครับเรือโบราณเรือเก่าแก่นะครับ
คือเรือเนี่ยจมอยู่ในแม่น้ำ
ก็
แล้วก็หลวงพ่อไปเอามาจากอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
เป็น สอง อันนี้เอามาจากสุพรรณสองพี่น้อง
ครับ แล้วก็ให้โชคให้ลาบงวดแล้วงวดเล่า
เมื่อกี้ออกอะไรนะ
งวดแล้วงวดเล่า
ห้า
36
536
536
536แล้วก็มีสองมีเรือสอง
นี่ฮะมีเรือมีทั้งหมด2ลำนะคุณผู้ชม
อันนี้บางปะม้าอันนี้มา
อันนี้มาจากบางปะม้า
จากบางปะม้า
ทำไมผมส่องไปผมขนลุกไปอ่ะ
นี่มาจากบางปะม้าเฮ้ย บก
เจ้าแม่ตะเคียนเอ
เนี่ยนี่ ดูตร้งหัว
ย
โอ้ยอันนี้ขึ้นเป็น
อย่าส่อง
ตั้งใจด้วย
ตัวเลขเลย
เด่นเด่น
นั่นแหละ
เธอ
โอ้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 ขึ้นเป็นตัวเลขเลย
ส่องหูน่ะขึ้นเป็นตัวเลขเลย ครับเดี๋ยวขอส่องผ่าน
โอ้ยขึ้นเป็นตัวเลขเลย
ไหน
กล้องบกหน่อย
นี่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 ขึ้นราขึ้นเป็นตัวเลขเลย
เนี่ยเป็นเลข6จริงไง
เฮ้ย นี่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 โอ้ ขึ้นมาชัดเจนเลยครับเป็นตัวเลขครับ
ขึ้นเป็นรา
คุณผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขอะไรครับ เรือตะเคียนอีกลำหนึ่งที่เอามาจาก
บางปะม้า
บางปะม้าสุพรรณบุรีเหมือนกัน เขียนเป็นตัวเลขไหนเสวัสดเปิดให้ดูหน่อย นี่ฮะเห็นเป็นตัวเลขอะไรครับคุณผู้ชมครับ
เนี่ย
นี่นี่นี่ราขึ้นเนาะ เฮ้ยกล้องผมสั่นเองด้วยคนเห็นเป็น 6เนาะ
เดี๋ยวผม ปิดนี่
เดี๋ยวผมปิดแบบมืดๆเลยดีกว่า
ดูผ่าน
ไม่ต้องมืดเอาแบบมัวมัว
ของบก.
เอาแบบมัวๆเนี่ย
เปิดไฟเทียนเอา
นี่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 ราขึ้น
ราขึ้น
ราขึ้นอ่ะราขึ้นเป็นตัวเลขอ่ะ อันนี้เลขอะไรเหรอนี่
แม่ตะเคียนเอ้
อันนี้เลขอะไรเหรอนี่พี่ช่วยดูหน่อยอันนี้เลขอะไรนี่
ยขอให้ลูก
แต่เห็น6อย่างเดียวนะ
เนี่ยที่ผมชี้นี่เลขอะไรครับ
มันมองไม่เห็น
ไม่รู้อะไร
บัง
อันนี้เลขอะไรเนาะ
ตกใจหมด
อันนี้เป็นเลข6นะ
ทำไมคุณบางคนบอกว่า053บาง
บังเหรอ
อันนี้เหมือนเลข5นี่ข้างบนนี่5เลยครับ
อันนั้น
5เลยครับ
5 ตรงนั้น5
5เลยครับ 05ครับ0550ว่าไปนะ0550นะ
แต่
เดี๋ยว
ทีนี้
ดูเหมือน เนี่ย อันนี้เหมือนอันนี้เลข5อันนี้เลข7ป่ะ
ผมมองเป็น0นะพี่
จึบ จึบ
อันนี้เป็น0นะพี่ ก็แล้วแต่เนาะ
อันนี้เลขอันนี้อันนี้7อันนี้นี่เลข7อันนี้เลข5
75
หลายคนเห็นเป็นตัวอะไรเนาะ บางคนอาจจะเป็น 60
นี่เลข7 นะนี่เลข 7 นะนี่อันนี้เลข
ครับ
90 เลข 2มี
5 นะ นี่เลข5
อยู่ที่ผ้าด้านขวา ไปดูก่อนโอ้ เขาอยู่เก่าจนราขึ้นเนาะอยากย่าย
แบบใหญ่จ้ะ
นี่นี่อยากย่ายตรงนี้พี่ไหนขอยืมหน่อย ถ้าตรงนี้เหมือนเลข5นะ ทำไมผมส่องเห็นแต่เลข5ไปหมดนะ นี่เลข5นี่59 59หรือ7 759 759 759
เห็น
นี่อันนี้ก็เหมือน5ชัดๆเลยนี่ อันเนี้ย5ใหญ่มากเลยครับนี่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 อันนี้ 5ใหญ่มากใหญ่มากๆอันนี้9นี่
อืม
ใหญ่มากๆ59เป็นปริศนาอะไรสักอย่าง
อาจเป็นไปได้ อ่ะ
งวดนี้มีหลัก5มี9เนาะ
ไปทางนั้น
ที่
มี 0
ต่อ
ที่ว่าเห็นเจ็ด
8ตรงนี้อยู่แล้วนี่
ดอก
เอ้ยมองเป็นตัวเลขหมดเลย โอ้ชีวิต
ชีวิต
ชีวิต
มองไปทางไหนเห็นแต่ตัวเลขอ้าว อาจารย์เดียว อันนี้เป็นเรือของกุมารอาจารย์เดียวอาจารย์เดียวชุดกุมารทำไมเขามาเสียบอย่างนี้
จานเดี๋ยวชี้อีกแล้วครับเลข7แน่นอน
เดี๋ยวถือชุดกุมารใส่ให้ดีๆหน่อย
อืม
เอาไว้ให้น้องเขาดีๆนี่ชุดกุมารนะฮะ ชุดน้องกุมารใส่ให้น้องเขาดีๆ
เห็นไรจานเดียว
เห็นอะไรอาจารย์เดียวโอ้แมงเม่ามาเยอะมากเลยแสดงว่าฝนจะตกหนัก
ชี้จัง ฝนจะตกหนัก
เลขอะไรครับ
ไม่พูดครับกุมารเข้าหรือเปล่า
เฮ้ย เอาเห็นเลขครับเลขอะไรครับคุณผู้ชมครับที่ส่องไปโอ้ยน่าจะชัดเจน3ตัวตรงๆเนาะ โอ้
เห็นไหม
สวยงามสวยงาม สวยงามครับสวัสดีทักทายพี่ธนงศักดิ์ด้วยนะ
เลข9เลข7นี่แหละ
เลข9
เจ็ด
เลข9ข้างหน้าเลข7 ข้างหลังเลข5มี
เลข 5
อันนี้ด้วย
975
มี0ด้วยนะ
โอ้แล้วแต่ทุกคนเนาะ
โอ้
แต่อยู่ดีผมยิ่งจะส่งไปก็ยิ่ง
แล้วแต่ตา
แล้วแต่โชควาสนาของแต่ละคนเนาะ
จะเยอะไปนะครับ อ่ะจุดนี้ก็สรุปอยู่ที่ทุกคนนะครับ
เอาเป็นว่าก็แล้วแต่โชควาสนาของแต่ละท่านแต่ละคนแล้วกันนะวันนี้ผม
แล้วแต่โชควาสนาแต่ละบุคคลนะครับที่นี่นะครับ
ได้พามาส่องนะฮะก็ดูจากชุดไทยครับ ก็ให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านแล้วก็นักแสวงหาเลขเด็ดมาพอสมควรนะครับถ้าไม่ให้โชคให้ลาบเจ้าแม่ตะเคียนก็คงจะไม่ได้ชุดไทยเยอะแยะมากมายต่างๆเหล่านี้
ที่เราเราเห็นแค่ 75 กับ
นะฮะ
38
อ่ะถามพี่
ไป 36
แก้วได้เลขอะไรนะ
36ไม่
พี่แก้วได้36ใช่ไหมพี่
พี่
พี่แก้วได้อะไร
แก้ว
แก้วเห็น36
อ๋อพี่แก้วเห็น 36
เห็น 36
กับ
ผมชอบส่วนมาก
75
พี่แก้วนะฮะเห็น36กับ 75แล้วคุณผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างก็แล้วแต่โชควาสนาของคุณผู้ชมนะฮะ
พี่แก้วเห็น 36กับ 75 เนาะ
คือตรงนี้แต่ก่อนเป็นป่าช้าเก่าใช่ไหมพี่
ไม่น่าช้าเก่านะ
อ๋อเนี่ยให้ดูตรงนี้แล้วกัน
ข่าวสาร
ไม่ได้ช้า
ข้าวสาร ที่เขามาลีนมามด
เขาเล่นนั้นนะ ผ้าขาว
โอ้ ตอนนี้ แมงเม่าเยอะมาก
พาย นี่เป็นไม้พาย
ถ้าเป็นผีเรือล่มเนี่ยเขาให้ดูที่ไม้พายนะ
โอ้ไม่ก็ขึ้นมา
เนี่
อันนี้เหมือน
37
ย
เจอเลย
เป็นรูปคนเลยนะนี่ ศูนย์ อะไรนี่ เป็นรูปเหมือนเป็นรูปคนเลย
ตัวเดียวเลข7เลย
เหมือนเป็นรูปคนน่ะรูปคนน่ะเห็นไหมเหมือนคนนั่งดูเรา
ทำไมเห็นเลย โอ้
โอ้เห็น5 ตัวอย่างใหญ่อยู่แล้ว
บรรยากาศ
นี่เลข3 แล้ว
เลข 3ครับ
เมื่อกี้พี่เอา36อ่ะ
36
ก็นี่ไง
บรรยากาศข้าง
จากหน้าอก
นี่
เอาเดี๋ยวมาดูหน้าอกอาจารย์เดียวอีกรอบหนึ่งนี่
ยังอยู่
ยังอยู่เลขหน้าอกอาจารย์เดียวยังไม่เปลี่ยนแปลงไปไหนนะฮะ
ถ้าเขาตีนะ836
836
โอ้โหถ้าโดนแล้วแก้วนี่
836 536
สงสัยไม่ลืมแก้วเลย
ไม่ลืมแก้ว
836
โอเคนะฮะเดี๋ยวครับส่งท้ายล่ำลากันไปครับเดี๋ยวจะไปอาสาพาหลอนกันต่อ
แก้วบอก
ที่ปราสาท
ไป ต่ออีกนะครับ
ฝากบอกอะไร FC อาจารย์เดี่ยว6สูงนะฮะ
ก็
ก็ดูเอาดูเอาจากเสื้อ
ผม จะได้เลข 3หลักนะฮะเดี๋ยวขอให้รวยขอให้รวย
อาจารย์เดี๋ยวเรา
แล้วก็ได้รางวัลได้ที่1ฮะก็ขอบคุณ เราจะเดินทางไปที่อำเภอปราสาท บ้านโคกตะแบง
โอ้
ตำบลหนองใหญ่ครับ
แมงเม่าเต็มตัว
จะไปหาผีใช่ไหม
ใช่ครับผีบ้านล้างครับ
ที่บ้านนะ
วันนี้จะไปอาสาพาหลอนไปลุยผีบ้าเฮ้ยเดี๋ยวข้างหลังเหมือน
มี แล้วก็ไปที
ข้างหลัง่เดียวข้างหลังเดียวเหมือนมีไฟอยู่ข้างหลังเห็นไหมนู่นน่ะนู่นหันไปเห็นไหมไฟน่ะ
อันนั้นไฟหลอดไฟเฉย
โอ้ยรู้ทัน คิดว่าจะพาวิ่ง กลัวไหมถามจริงกลัวไหม
ที่เน้นดูที่หน้าอกอาจารย์เดียว
ที่หน้าอก
เน้นคือเน้นเนี่ยดูที่หน้าอกอาจารย์เดี่ยวนะ
นะครับ ขาวๆนะครับใครเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็ลองพิจารณากันดูนะ
ชัดเจนนะชัดเจน วันนี้อาจารย์เดี่ยวให้เลขให้โชคให้ลาภแล้ว3ตัวตรงๆนะฮะใครมาไม่ทัน
โอ้โหแบบนี้ยิ่งชัดเลย 36
ก็ไปย้อนดูคลิปตอนนี้ชัดๆนะชัดๆครับ
ชัดมากเลยนะ
โอเคครับล่ำลากันไปครับอาจารย์เดี่ยวสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ